สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเช็คเครื่องเลื่อยยนต์นะครับ ยี่ห้อ POLO นะครับรุ่น พี แอล หนึ่งหนึ่ง ห้า ไอ นะครับ ก็คืออาการนะครับเบื้องต้นก็คือเดินเบาไม่ได้ครับเร่งไม่ขึ้นนะครับ ครับผมเราจะมาปรับกันที่ปุ่ม H นี่นะครับ ครับผม นี่นะครับคืออาการนะครับเร่งก็ไม่ขึ้นนะครับ ครับผมแล้วเราก็ นี่ครับ ต่อไปนะครับเรามาปรับที่ปุ่ม H นะครับโดยโดยการกำคันเร่งไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับ นี่ครับก็คือเครื่องทำงานปกตินะครับ ครับผม ส่วนผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ